นี่เนาะครับ สวัสดีครับทุกท่านเนาะนะครับมื้อนี้นะเฮานั่นสิมาแกงหน่อไม้กันเนาะแต่ว่าตอนนี้หน่อไม้ยังบ่จืดดีเนาะเฮาก็สิต้มมันจืดก่อนนะครับต้มใหม่ใส่เกลือพร้อมนะครับอ่าบักพริกใส่เข้าไปพร้อมนะครับต้มมันจืดเนาะ ต้มมันจืดจืดก่อนนะจะสู่ขั้นตอนในการแกงต่อไป มื้อนี้เฮาสิมีแกงหน่อไม้ใส่ลำอีลอกลำอีลอกเนี่ยเฮาปอกเปลือกแล้วแล้วก็ ต้มแล้วนะครับให้นิ่มให้เปื่อยแล้วนะครับ เฮาจังสิแกงใส่หน่อไม้เนาะอันนี้คือลำอีลอกอันนี้เราก็ต้มจืดแล้วนะครับ อ่าต้มจืดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิใส่น้ำใบยะนางบัดนี้ น้ำใบยะนางก็ใส่พอดีท่วมนะครับเนาะ เราใส่น้ำใบยะนางแล้วต่อไปก็ใส่บักพริกบัดนี้ จุดไฟขึ้นนะครับใส่บักพริกแล้วก็ปรุงเครื่องเลยบัดนี้นะ บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดนะครับเนาะเอาแบบแบบไผมักเผ็ดใส่บักกัดบักพริกล้อเอาก็แล้วกันนะครับ ที่นี่ก็มีเห็ดขอนขาวเห็ดบดเนาะแล้วก็เห็ดฟางจักหน่อยใส่ลงไปเลยครับ มาใส่ลงไปแล้วนะครับเห็ดขอนขาวเห็ดฟางเห็ดบดเนาะใส่เข้าไปมีเห็ดหูหนูก็ใส่เห็ดหูหนูนะครับแล้วแต่สิใส่เนาะแกงใส่รวมกันเลย มีบักอึก็ใส่บักอึลงไปนะครับเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือถั่วล้านะครับถั่วล้าขาดไม่ได้เลยนะครับต้องใส่ถั่วล้า พอแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวข้าวหอมเกินนะครับเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปนะครับก็ เอา ลงออกภาษาเอาภาษาอีสานเฮานะครับใส่ถั่วล้าเนาะใส่เกลือนะครับใส่ ผงชูรสเจนะครับถ้าใส่นะครับหรือบางคนบ่กินผงชูรสก็ใส่ปลาไทยเนาะ ก็ได้นะครับ คนเบิ่งนะครับเดี๋ยวก็ซิมเบิ่งน้ำมันนะครับซิมมันเลยนะครับซิมเบิ่งว่ามันมันขาดหยังก็สิได้ปรุงได้เลยเนาะ บ่ต้องท่าให้เราเดือดเด้อครับถ้าเดือดแล้วทุกอย่างมันสิเปื่อยก่อนเนาะเฮาตอนนี้เฮาซิมได้เลยนะครับ ยังบ่นัวบ่นั่นก็ใส่ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเนาะ ใส่ให้รสชาติเข้มข้นอร่อยเนาะเฮ็ดให้แซ่บนะครับ มีอันนี้ก็คือเมนูแกงง่ายๆนะครับเนาะสำหรับแกงหน่อไม้ ของคนอีสานนะครับ แต่ละหม่องแต่ละภาคก็แกงบ่คือกันเนาะแต่พวกข้าภาคมุกดาหารแกงแบบนี้เด้อ นะครับแกงแบบอีสานบ้านๆแกงแบบง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากเนาะ อันนี้เด้อพี่น้องนี่คือข้าวเบื่อเด้อข้าวเหนียวปั่นนะครับ บ่แม่นข้าวคั่วเด้อนี่คือข้าวเบื่อครับ เฮ็ดให้เราข้นนะครับเนาะ รสชาติของแกงหน่อไม้สิแซ่บขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อันนี้ข้าวเบื่อเนาะจริงๆแล้วข้าวเบื่อใส่ลงไปตั้งแต่บ่ทันได้เดือดเด้อใส่น้ำให้เอาข้าวเบื่อลงไปคนเลยเด้อมันจั่งสิได้นิ่มเร็วเนาะตอนนี้ซิมเบิ่งแล้วข้าวเบื่อยังบ่ทันได้สุกเพราะว่าลืมข้าวลืมใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อนี่ใส่ใบยะนางใส่ข้าวเบื่อใส่บักพริกปรุงเครื่องต้มเลยเด้อพี่น้องเด้อมันจั่งบ่ยากนะอืมอันนี้ลืมใส่แหม ต้องทายข้าวเบื่อสุกบ่ซั้นมันสิกรอบ เฮาซิมเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาซิมเบิ่งแล้วข้าวเบื่อสุกแล้วนะครับเฮาใส่ยอดบักบวบลงไปเลย ใส่ลำอีหลอกตามลงไปเลย ลำอีหลอกเนาะพี่น้องเนาะ ผักบวบลำอีหลอกอื้อหือ น่ากินขนาดเลยบาดนี้เหลืออย่างเดียวคือผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ผักขะแยง รสชาติเข้มข้นนัวแซ่บนัวแซ่บเนาะ รอให้บักบวบมันสุกนะพี่น้องเนาะ นี่แหละผมจะใส่ผักอีตูลงไปได้บาดนี้ โอ้เราเดือดอยากให้คักบาดนี้ของดีของแซ่บเนาะใส่ผัก ขะแยงลงไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อันเด้อเทพเจ้าเตาไฟเอ้ยเป็นของดีอาหารดีเด้อไปกินกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงนะแกงหน่อไม้มื้อนี้บ่มีชีวิตเลือดเนื้อผู้ใดเด้บ่ได้ปลาแดก ที่เฮ็ดมาจากป่าเนาะเป็นแกงเจเด้ออาหารวีแกนอาหารเพื่อสุขภาพอาหารที่บ่มีชีวิตเลือดเนื้อพระเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆสำหรับแกงหน่อไม้แกงคนอีสานนะครับอาหารเจไอเทพคนอีสานแกงง่ายๆนะครับปิดแก๊สได้เลยบาดเนี่ยเปิดหอมหอมหอมผักกระแยงพี่น้องเลย หอมครับหอมแน่ น่าทานมากเลย โอเคนะครับเนาะจังไดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อถ้าแม่นว่าตัวนี้ลง YouTube แล้วก็ซอยอ่ากดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจนะครับแชร์ให้หมู่ให้พวกเฮามีโอกาสได้รู้จักเฮ็ดวิธีอาหารเจง่ายๆสำหรับคนอีสานเนาะถ้าบ่เข้าใจในส่วนใดก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเด้อทางเฟซทาง ไลน์ เนาะ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ